ค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องบดเมล็ดกาแฟก่อนนะคะ
6,500ครับ6,500
6,500
เอาไปเลยครับ
ตอน
ปลูกโซนต้นไม้ใหม่ครับ
อืม
สวัสดีค่ะ พบกับหวาน Wanverr Channel ค่ะ วันนี้ค่ะหวานจะพาทุกท่านมาชมคาเฟ่หนึ่งที่เป็นคาเฟ่ที่เหมาะกับสไตล์วัยรุ่นจ๋าเลยค่ะ แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวทำไมคาเฟ่นี้ถึงมีความเก๋ไก๋เพราะว่าเขามีธรรมชาติอยู่ในนั้นด้วยค่ะ ธรรมชาติเนี่ยคือแค่ต้นไม้ต้นเดียวก็ถือว่าธรรมชาติแล้วนะคะ ก็นับแล้ว อ๋อไม่ใช่ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะว่าเขามีอะไรให้เราสนใจกันบ้างค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดริปร้อนๆ เป็นไงบ้างคะ เทสรสชาติของดริปร้อนๆ
ดีครับผม มันออกเปรี้ยวๆนิดนึงครับแบบได้กลิ่น fruity นะฮะ
อ่า
ดีงามครับ
fruity นี่คืออะไรคะ
fruity แปลว่าผลไม้
อ๋อ
ก็แบบเมล็ดเชอร์รี่เขาดี
เชอร์รี่นะคะ เชอร์รี่เปรี้ยวเหรอคะ
ไม่เชื่อลองไปซื้อในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตกินอ่ะเปรี้ยวแน่นอน
รสชาตินี่คือตื่นเลยค่ะ ตื่นเพราะว่าขมกาแฟมากค่ะ แต่ว่ามีความนุ่มของเขาอยู่ค่ะ ลักษณะเหมือนทานชาเลยค่ะ ค่ะ เสร็จจากการดื่มด่ำรสชาติกาแฟกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชม ไม้ใบกันดีกว่าค่ะ ซึ่งร้านของน้องเขานะคะ ก็ทำไว้อย่างดีมากเลยทีเดียว แบ่งโซนชัดเจนค่ะ มีทั้งแบบชิลๆ ชิคๆนะคะ ของกลุ่มวัยรุ่น แล้วก็ คราวนี้ก็จะมาชมธรรมชาติกันค่ะ
พวกนี้มันจะเป็นพวกฟิโลครับไม้ฟิโลคือไม้เขียวครับแบบที่นี่
ค่ะ
ก็ ทั่วไปไม้ ไป
ใช่ค่ะ เป็นไม้เขียวค่ะ เพราะว่ามีสีเขียวทั้งต้นเลยค่ะ
<laughs> พวกนี้ก็เป็นมายุอิครับ อันนี้ดากอน
มายูอิ
ใช่ครับ
มายูอิอันไหนซายูริคะ
อันนี้ครับมาโยอิครับ
มายูริ
ซายูรินี่อยู่เชียงใหม่นะ
แต่ส่วนตัวนี้เป็นก้าบกุ้ง
กามกุ้ง
อันนี้เป็นฟิโลอะไรอะไร ลายเมฆหรือเปล่าครับตัวนี้
ค่ะ
ก็เป็นพวก
ฟิโลลายเมฆ
ฟิโลลายเมฆค่ะ
เก็บฟิโลครับส่วนใช่ครับส่วนใหญ่นี่ครับแล้วก็เป็น
ลักษณะเหมือนก้อนเมฆเลยนะคะ
อันนี้ก็เป็นพาราโซ
พาราโซอันนี้เป็นชื่อดังมากๆ
ใช่ครับแต่พวกนี้ก็อันนี้เป็นมอนเตล่า ไอตัวภูฉลุใบใหญ่ครับอันนี้ตัว
อ๋อต้นนี้เหรอคะ
มอนเตล่าธรรมตัว ภูฉลุธรรมดา
คูฉลุ
อันนี้ก็เป็นพวก
เขาจะใหญ่กว่านี้ไหมคะใบเขาจะใหญ่กว่านี้ไหม
มันจะเป็นประมาณนี้ครับแต่ต้นนี้จะใบใหญ่ครับถ้าแบบฟอร์มเต็มๆครับใบจะแบบใหญ่เลยครับสูงๆแล้วก็พวกนี้ก็เป็น
อ๋อ
พวกโอริโอซัม
ถ้า rate ต้นนี้
ถ้ามันอยู่ที่สตาร์ทก็ถ้าขายเป็นใบก็ประมาณ
ถ้าราคาเท่าไหร่คะ
สตาร์ทสัก700-800อะครับได้อยู่ครับแล้วเป็น
ต่อหนึ่งใบ
ต่อหนึ่งใบใช่ไหมคะ
ใช่ครับตอนหนึ่งใบครับ
หนึ่งสองสาม
โอ้โหต้นนี้หลายพันแล้วเนี่ย
ตอนนี้ประมาณ5ใบแล้วค่ะ
ถ้าขายเป็นต้นแล้วราคาก็จะ drop อยู่หน่อยหนึ่งครับก็ประมาณ
อืม
อ๋อ
พันนิดๆเนี่ยครับได้ถ้าขายต้น
ก็เป็นราคา rate ส่งไปค่ะ
ใช่ครับแบ่งๆกันก็ได้แต่พวกนี้ก็จะเป็นเริ่มเข้าโซนไม้ด่างครับ
พอใส่สีม่วงนี้มัน
ไม้ด่างแล้วค่ะ
ถ่ายในวิดีโอแล้วสวยมากอะ
ใช่ <laughs> พวกนี้ก็
หมายถึงคนใช่ไหมคะ
พวกนี้แค่
ต้นไม้
อ๋อเหรอ
<laughs> เพิ่งทำมันครับตอนนี้ไอ้พวกนี้เดี๋ยวก็จะรื้อปลูกโซนต้นไม้ใหม่ครับ
อืม
ประมาณ 60% อยู่เลยครับตอนนี้ ได้ประมาณ2 เดือน
60% แต่รู้สึกว่าเข้ามาแล้วร่มรื่นมากๆค่ะ
<laughs> พวกนี้ก็เป็นไม้ด่างทั่วไปครับ
ค่ะอันนี้ไม่ดูทั่วไปเลยค่ะเพราะอันนี้คือมอนสเตล่านั่นเอง
บนก็จะเป็นโรนมาร์คตัว compact ตัวธรรมดา
เบอร์เวิร์นมาคอมแพค
ข้างบนก็จะเป็นตัวธรรมดาครับใบใหญ่
อันนี้เหรอ
เลยตัวซ้ายอะครับใช่
อ๋อนี่ อันนี้เป็นตัวธรรมดา
อันนั้นของครูละ
ใช่ครับ
ถ้าคอมแพคก็จะใบเล็กๆแบบนี้
จะเป็น ใช่ พวกนี้ก็เป็นบอลกระดาษครับ
บอนกระดาษ
ใช่ครับนิดๆหน่อยๆ
บอลกระดาษค่ะสำหรับท่านที่อยากจะเริ่มลองเล่นนะคะไม้ใบก็ซื้อน้องบอลกระบะดาไปตอนนี้
1,000ครับ 1,000 ต้นนี้ 1,000 ครับ
1,000
1,000 บาทค่ะ
2 ใบครับถ้า
จบที่ 1,000 บาทเลยค่ะ
อ่า อันนี้ด่างเหลืองเนาะ
ต้องบอกว่ามาจากรายการอะไรนะครับ
มาจากรายการ Wanverr Channel
มาจากรายการหวานว่า
<laughs>
Channel นะคะตอนนี้ราคาอยู่ที่
จัดไปครับ
1,000 บาทค่ะและก็ยังอยู่ที่ 1,000 บาทค่ะ
ต้นนี้ครับ 1,000 บาท
อ่า
เหมือนเดิมครับถ้าบอกมาจากรายการหวาน
เหมือนเดิมค่ะ
Channel นะครับ
ค่ะ
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า
รับไปเลยครับ 1,000 บาทครับ 2 ใบ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สองใบด้วย
นี
ครับแล้วพวกนี้ก็จะเป็นไหลเหลืองครับ
ตอ่น อ่า
ไหลเหลือง
ใช่ครับพวกนี้ก็มีราคาอยู่ครับแต่นี้ก็พวกนี้ก็อนุบาลเล็กๆน้อยๆ
อ๋อ
มีอนุบาลไม่อยู่ต้นไม้หลายชนิดเลย
ค่ะตอนนี้
<laughs>
น้องๆอยู่ชั้นอนุบาลกันนะคะ
ใช่พวก
อันนี้มีโซนสปาน้องๆนะดูดิ
ต้องดูแลรักษาหน่อยครับ
ค่ะ
โอ้โหสุดยอด
พวกนี้ดูแล นิดนึงครับ ทั่วไป
ต้องรักต้นไม้มากๆเลยนะ ถึงจะดูแลขนาดนี้ได้ค่ะ
ใช่
อืม โห
ในนี้มีอะไรบ้างคะ
ส่วนใหญ่ข้างในเป็นไหลขาวครับ แล้วก็มีนี่ไอตัวนี้ตัวโดดหน่อยครับสามสีนั่นไหล
อ๋อไตคัลเลอร์
tricolor ใช่ครับตัวนี้
โหใบละ
กำลังอยู่ในกลุ่มเสนอราคาอยู่นะครับ ถ้าสนใจ
อ๋อ
อ๋อ ตอนนี้เสนอราคาอยู่ที่เท่าไหร่แล้วคะ
มาถามได้ครับ ผมยังไม่ได้เช็คเลยครับผมอันนี้ต้นใหญ่นะครับ ต้นแม่มัน สีขาวเงินไหลขาวครับ พวกนี้ก็เป็นฟิโลก้ามปุ้ง
อืม
เออใช่
น้ำพุ่ง
วันนี้ต้นนี้
ใช่
ด่างเห
สวยอ่ะ
ครับก้ามปุ้งด่างครับ
รอคะ สวยจังเลย
สวยมาก
ตัวนี้ต้นแรกเลยครับ ที่
อ๋อแล้วก็ตัดมาชำไปพวกนี้
ซื้อมา ใช่ครับแล้วก็ชำเล็กๆน้อยๆครับพวกนี้ก็เป็นอันนี้
โมจิโต้
โมจิโต้ครับโมจิโต้ โอ้โห กว่ามันจะรอดมาได้นะพี่ เหลือแค่ก้านอ่ะ
โมจิโต้เป็น
ผมอบจนมันขึ้นมาครับ ตอนแรกมันเกือบตายไปแล้ว
อืม
ผมช่วยชีวิตมันขึ้นมาพี่
ช่วยยังไงคะ
อืม
ดึงเขาขึ้นมาจากน้ำเหรอคะ
ผายปอด
ใช่ครับ ผม พยายามผายปอดเขา
อ๋
<laughs>
แล้วเขาก็รอด
อ
เออ
very good
เนี่ยครับ
แต่โมจิโต้เป็นหนึ่งในโคโลคาเซียที่เลี้ยงยากมาก
แล้วก็ ใช่ชนเนี่ย
ชายชน
ชายชน
แหละผมก็เรียกเขาตามเขา
ชายชนนะ
ชายชนใช่ไหมครับเขาเรียกชายชนเนาะ
ใช่ใช่ ชายชน
นี่ก็เป็น
สวย
มอนเตล่าครับไอคอนตอนนี้ก็ เสนอราคาเมื่อคืนเหมือนกันครับ อยู่ตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ
ตอนนี้
4,500 ครับ
อืม
4,500
ตอนนี้ครับ
โอเคนะ
แล้ว
ขออีกสักสองกระโดดเดี๋ยวผมปิดเลยครับ
อืมกระโดดละ20 <laughs> ไว้มาติดตาม
ค่อยๆเพิ่มเติมไปทีละเล็กทีละน้อยครับ
อืมอยาก
เก่งมากเลยอ่ะ
ฝากชื่อร้าน
อ๋อ ตอนนี้เดี๋ยวรอชื่อร้าน ชื่อน่าจะชื่อบาวเฮาส์ครับ
น่าจะชื่อ
บาวเฮาส์
เบื้องต้น ใช่ครับบาวเฮาส์แล้วก็
บาวเฮาส์
จะมีโซนกาแฟเป็นบาวเฮาส์
อ๋อ
Coffee ครับ แต่โซนนี้เขาเรียกว่าบุญแพนครับ
ค่ะ
บุญแพน
เป็นใช่ฝั่งต้นไม้ครับ ใช่
อืม
มีสามโซนทำกับเพื่อนๆครับ
บราวบราวนี่คือสีน้ำตาลเลยใช่ไหม
แก๊งๆกัน ใช่ครับ
อ๋อบราว
บา
บ้านสี
บ้านสี
ว
น้ำตาล
น้ำตาลครับ ประมาณนั้น
อืม
ใช่ครับ
สามโซนและทำกับเพื่อนๆด้วยนะคะเป็นธุรกิจที่น่ารักมากๆเลย
ใช่ครับ
โอเคก็กลับมาฝั่งบาวเฮาส์
นี่ก็เป็นโซนครับ
เดี๋ยว
เป็นคาเฟ่เล็กๆครับ
อืม อืมลองพาไปดูเสื้อหน่อยก็ได้ฮะ
ด้านใน ได้ครับ พวกนี้ก็เอาฝั่งซ้ายก่อนดีกว่าครับ เข้ามาเล็กๆน้อยๆครับ ทั่วไปครับไปรุ่น เก๋ อบอุ่นนะอบอุ่น
เน้นโบน
ฝากด้วยนะครับ
อ่า อ้าว เขาจะโดนเสื้อกลับบ้านหรือไม่
<laughs> ฝั่งนี้ตัวละ100ครับ ฝั่งนู้นตัว200ครับผม
200
ไม่แพงเลยค่ะ ตัวร้อยเองแล้วคือคุณภาพดีมาก
เมื่อก่อนครับการ์ตูนเมื่อก่อนสแลมดังครับ
โอ้โห
ว้าว
ตัวนี้
เจ็ด
6,500ครับ6,500
6,500
เอาไปเลยครับ
ฝั่งนี้เท่าไหร่คะ
200
200ครับผม
200ค่ะหลัง จากที่เราทัวร์ร้านของน้องแล้วนะคะ ก็อยากฝากทุกท่านนะคะติดตามร้านชื่อว่า
Brown House ครับผม
Brown House ด้วยนะคะ
อืม
บ้านสีน้ำตาลค่ะ
จะมีหลายโซนอยู่ครับ เดี๋ยวรอติดตามกันดีกว่าครับ
ค่ะ แล้วน้องยังพัฒนาต่อเรื่อยๆอีกนะคะ
อืม
จะว้าวแค่ไหนเนี่ยอีก 2-3 เดือนข้างหน้า น่าจะเสร็จทันนะคะ
น่าจะทันดีกว่าครับถ้าเศรษฐกิจมันดีขึ้นนะครับ
อืม
ค่ะ ก็หวังว่าเศรษฐกิจจะดีขึ้นนะคะ รวมถึงน้องก็จะได้ทำธุรกิจเติบโตไปเรื่อยๆนะคะ มีทั้งโซนคลาสสิกนะคะ โซนวัยรุ่นขายเสื้อผ้า รวมถึงโซนธรรมชาติที่เป็นไม้ด้วยค่ะ
ใช่ครับ
ส่วนวันนี้ก็ขอชิมกาแฟต่อก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
และนี่คือเจ้าของร้านนะคะ
ครับ
ที่มาเข้าเวลาตรงเป๊ะเลยค่ะ ตอนเที่ยงตรงค่ะ อะไรจะเข้างานได้รวดเร็วขนาดนี้นะคะ